แต่ถ้าพูดไปนะ มันจะเป็นช่วงแรกของสงครามมันก็คือเศรษฐกิจทรุดคือช่วงเวลาเนี้ยที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันก็เป็นช่วงที่เศรษฐกิจทรุด นะ อานิสงส์ในการอุปสมบทบรรพชาวันนี้อาจารย์โอจะเล่าให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวเราใครจะดูดวงก็แชร์ออกไปแล้วก็จัดของขวัญมาแล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา เร็วเจ้าทั้งหลาย
เล่มนี้นะคะ
เอาเข้ามา
ถ้าใครได้มีโอกาสไปทำสังฆทานที่ไหนนะคะ
บ้านสายลมไงหรือว่าท่าซุงนะ
ใครที่ไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวอาจารย์โอจะอ่านให้ฟังนะคะ อานิสงส์การอุปสมบทบรรพชา ต่อแต่นี้ไปจะนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระประทีปแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า